สบายดีพี่น้อง
ดึงลูกหลานดึงดึงดึง
<laughs> สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้า แม่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้พากันมาเมียนสลามนะพี่น้อง พ่อเพิ่นตัดไม้เอาไปเฮ็ดต้นแล้วก็ มาเยอะมาหยะน้ำหัวน้ำสวนมาเมียนมาปัดมากวาดนี่แหละ กะฝนก็คือว่าจากเศร้าแน่เลย เอาฝนเศร้าแล้วก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนที่แรกบ่าวกั้งก็ว่าสิมาเฮ็ดพี่น้อง <laughs> บัดนี้แหละเพิ่นไปหาเฮ็ดลาเฮ็ดการเลย
ผักอนนท์เพิ่นก็มานำเลยพี่น้อง
ก็เลยบัดนี้ตกแรงก็สิเฮ็ดเองแล้วบัดนี้พ่อกับแม่ ว่าจะปลูกมะถั่วมะแตงให้แห้งคักก่อน
ไผเอาบ่แม่
ฮะ
ไผเอาบ่
พอตัวสิไถเอาคำสิไถได้ ไถบ่ได้ก็เฮ็ดแบบนี้แหละปะไว้จูดไว้แล้วก็ธงยางเจ้าได้เฮ้ยไปใส่เลย คือจะว่าเอาธงยางแปะใส่แปะใส่แล้วก็ ปะให้หญ้าตาย
อืม กวบไว้บ่
กวบแล้วปะให้หญ้าตายแล้วก็
พี่น้องสุขุสุคน
เมียนขยะ
อานาไมชวน ที่ไทยแล้วก็ปลูกหมากแตง
ไถก่อนเดี๋ยว ปลูกมะถั่วมะแตงแล้วบ่มีแนวอันนั้นเลย
หมดผล คือสิหมดผลแล้วล่ะ
ว่าจะขายเครื่องโรงเรียนก็บ่เข้าเลยพี่น้องปิดโรงเรียนอีก
จักเดือนได้อีกแล้วบัดนี้
หมดเดือนนี้อีกบ่ล่ะ
โมโหเลย
หมดเดือนนี้ก็ฮอดได้เกี่ยวข้าวแล้ว เพียงลูกอุ้ยเอ้า
พูน สิดึงเพียง
อีหยะอีหยะ
หยุดนะ
อีหยะหญ้าเดียว
ก่อน
พูนน้องอนนท์เพิ่นก็กวาดนำอีแม่
พูด กวาดลูกกวาดดึงดึงดึง
คือใหญ่อะพี่ละดอกไผ่บัดนี้ มันบ่ได้บ่อยู่พู
พอบ่ได้บ่ถึงง่ายมา
เออ
ง่ายมาพี่ก็ได้พี่น้องเมื่อคืนนี้อยู่พุ่น ทางข้างอันกบหุ่งอยู่ทางหน้าเฮือนเนาะ
ลอง เบิ่งทางนี้อีกมันคันลายจริงมันจะลิบมันคันลายทางนี้คืนเลย
วันนี้ย้ายมาหลังบ้านวันนี้มันว่าอยู่ในนี่หันหกแน่เนาะโซซิมีแมงไม้
มันเสียงมันคันแซวๆอยู่มองนี่
บนนี้หันได
เออ
ลองมึงเด้อพี่น้องมื้อแลงมาลุ้นนำกันมึงเด้อว่าสิ ได้บ่ เมื่อคืนนี้ได้จักโตเมื่อคืนนี้
ที่หาโต
สองสามโต
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตอนแรกที่เราไปเบิ่งแบบของเขาอยู่ พลันเนี่ย
เอ้าก็เบิ่งใน YouTube ก็คือเขาเฮ็ดหั้นแล้ว
เออใน YouTube ก็
หรือว่าบ่แม่นยามมันบ่ มานนท์ ดึงลูกล่ะ
เออเอานั่นเอาเด้อ
อ๋อได้ไหม
สลามเนี่ย ข้างมันอันเนี้ยนะมัน
เอาเด้อลูกฮ้อนได้เกาะเห็ดก่อนเอาพี่ลูก
ข้างมันอันนี้
นนท์เอาพี่ลูกล่ะ
ข้างมักแป้งหมดละ
เออตัวนั้นตัวมันเป็นอันนั้นก็เอาไปเห็ดข้าวหมักแตง อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ขับรถผู้ป้ารถอนนท์คักอะไรอันนี้ เปลี่ยนอันนะ แปลนเออเติร์ดมันในสวนนะมีแต่หญ้าควายกิน โอ้ <laughs> ถึกใจอลีหลานน้อยนี่
เอาควายเขามากินแล้วมันก็แป้น
โอ้นปาโธ่
ป้ามาขามมีตัวใหญ่ๆไหม
กินส้มบ่ลูกพู
มีข้าวมักแตงไปได้บ่เรื่องบ่
มะขามก็ดกดกปีนี้
มีข้าวมักแตง
โอ้ยข้าวมักแตงบ่เอาพึ่งเข้าใจพุ่นซะเด้ไปเปาะซะบนหัวล่มมันได้เฮ้ยเออ แล้วก็ยังจะได้ตัดไม้มาเฮ็ดอีกหัวแจกันนะล่มแล้วกล้วยหมุนลง อ้าวโห คนมาใส่บนนอกอนนท์อยู่แล้ว บ่ผู้เตียงนอนอนนท์อยู่
เย็นเลยพี่น้องอยู่สวนนี่
เย็นห่วย
ให้พอเพิ่นเอาเปมาผูกนำ
ตั้งเทเลอร์อยู่ค่ะกระติกกาแฟนมแม่ <laughs> มักแล้วกาแฟนมขาดบ่ได้กาแฟนมนี้ต้องได้กินทุกมื้อ
ปีกายนี่เนาะเฮ็ดสวนมักแตงได้ ขายไปหลาย
เฮ้ยลูกหลานเฮ้ย ส่วนบักแตงตอนเช้ากับเฮาขายเครื่องตอนแลงก็เด็ดไปขายส่ง5,000 5,000พอได้คันว่าได้เฮ็ด อย่าเฮ็ดช่วงฝนตกเพราะว่าน้ำไหลโฮมอยู่พี่เบิด ตกแรงมาแล้วก็ได้เฮ็ดและปลูกผักปลูกหมี่กิน
ควันไฟถึกต้นนั้นมันสิบ่ตายบ่แม่
ต้นหยังลูกต้นมะคันทะลดฮะเฮ้ยอย่าจูดใกล้หลายได้
ในต้นหมาก
เป็นหมากแล้วเด้
ปีกายนี่ก็ถูกไผ่เพิ่นนี่เผาจูดนี่นะ
ก็ปลูกก็บ่แพ้กกวิกพี่น้องกกวิกงำเบิด วิกขึ้นแล้วตัดแล้วมันขึ้นใหม่อีกท่วมหัวอีกผู้เบิ่งกกตัวนี้ กกตัวนี้ขึ้นไปเป็นสามงาแล้วนะตัวนี้เฮาขายแล้วเทื่อหนึ่งแล้วมันขึ้นใหม่บัดนี้ เป็นสามงา ผู้สามงาอยู่ผู้ <laughs> มีแต่กกวิกนำเฮือนนี่กกหมากไม้กินหมากบ่มีปลูกก็บ่ได้พี่น้อง กกวิกเฮ็ดเบิด มีแต่กกมักสีดาหั้นแหละผู้ ข้าวก็ยังบ่ได้สุกพี่น้องคันข้าวสุกก็เพราะว่าได้เกี่ยวข้าว ข้าวหากะก้มหากะเป่งน้ำ
พ่อแม่
เป่งน้ำนี่มุ่งทิศสองทิศได้เกี่ยวบ่เคยข้าวเฮา
เออ ประมาณนั้นละ วันอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวเลย
แม่นก็พอได้กินปลา
สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
เพิ่นปล่อยน้ำ
สิบ่ได้เกี่ยวข้าวยังน้ำซะบ่แม่
เกี่ยวข้าวหยังน่ะบ่ได้หยังดอก
คือน้ำไหลหลายออกหน้าบ้านนี่
อ้าวพ่อจะปล่อยเลยเด้อันโตอันหลายๆก็ขอแป้นหั้นบ่ได้เป่งแล้วลูกตัวน่ะ เฮาสิเกี่ยวข้าวทางเทิงพี่ก่อนเด้ข้าวเตี้ยหั้นเด้อุ้ยเห็นผู้เปาะเฮ็ดหยังผู้ เปาะเก่งบ่ลูก นนท์ มาอยู่พี่ลูกมาอยู่พี่ ควันนะมาไว้มาไว้
พ่อแม่เพิ่นไปเรือนในพี่น้องปะน้องอนนท์นำ
<laughs> ช่วงลูกเพิ่นเมื่ออันเซโนกา พ่อแม่จะเข้าไปเฮือนในก็เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปจอบเฮือนให้ลูกจักอันนั้น ตัดเพิ่นปิดเด้เนาะ
แม่น
ตันทาง หากะเปิดให้เที่ยวมื้อซืนนี่ แต่พ่อแล้วไปหมอดพื้นหมอดไผ เพิ่นมาแล้วเพิ่นเข้าเบิ่งเฮือนเพิ่นมื้อนี้ โพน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 
ไปใช้อะนะ
จืนเอกเฮ้ย จืนเอกเนาะนน
ป้ามาแต่เซโนนี่
นี่ อยู่ที่นอกจืนแบบนี้เบ้อ
ชวนเมื่อเซโนวานนี่อื้ออื้อวะ บ่บ่
ลินน้ำไอติมแล้วอยู่พู
ลิ้นน้ำไอติมบ่ลูกลิ้นน้ำน้องนัดบ่ลูกบ่
บ่เดี๋ยวไปที่นอกบ่บ่
น้ำเอ้ยนัด มีไผลูกสะอ่นนะ
ลุงบ่
นางลุงนภา
<laughs> นางลุง
เลียวเห็นพ่อเฒ่าเล่นป้อมโหลดบ่เด้อ
บ่ลูก
ดีใจเพิ่นมาวันนี้
อืม
เปาะบ่ลูกบ่
ป้อมพ่อเฒ่าโหลดบ่ได้
คิดฮอดเอ้ยเมื่อแล้วมิจิลีนี่เฮือน มาแล้วอึกกระทึกแล้วแซวๆอยู่หยอกเพิ่น นะอันนั้น มันสุดลงบ่เฮ้ย
สุดเลย เอามาห้องแล้ว
ข่อยห้องบ่
เบิ่งไป
พักผ่อนและแดด แดดร้อนพักผ่อนผู้ หลานก็พักผ่อนนำ
เพิ่นก็เมื่อย
พูน อีทั้งลูกล่ะไปใช้อันนี้ฮะ โอ้ยพูดโอ้ยลูก
อ่ะ
โอ้ยลูกล่ะอีแม่ ไปใช้ลูกอะนะ ปอจูดผู้อันนั้นหมดแล้วผู้
มาไหม
จะซอยเปาะบ่ลูกบ่ ซอยเปาะได้เปาะตรงข้ามเตียงอะนะขึ้นสูงเลยเด้ เบิ่งมะขามมันเป็นตาแซ่บเนาะ ตอนสวยนะก้อยแจ่วกินมะขาม
ก้อยแจ่วพี่น้องแจ่วปลาแดก
แดดแห้งอะลิพี่น้องแดดสองมื้อนี้ป้ามื้อหูมื้อตาบ่ขึ้น ทางแดดทางร้อน ปลานี่ ยุบๆๆๆแล้วบ่ลงเนาะ สวิงไปกวดนั้นใจให้ใจนา
อืม
บ่อยากให้เตะแข่งแดดหลาย แม่ก็แข่งหลายก็เป็นวินอีกล่ะ
โหนแบบ
แดดแข่ง ร้อนบ่ ร้อนก็พอเฮ้ยปะฉันนั่นเลย มันไหม้เองมัน โพนน้องอนนท์กับโพน
น้องอนนท์บ่อยากกินข้าวบ่เพิ่น
เออเพลนแหละ ฮอดบ่ายเลยเด้
ถือหยังมาให้อนนท์
หึ
จะถือหยังมาให้อนนท์
ปลา
ปิ้งปลา
กินปลา นนท์กินข้าวบ่ลูก กินบ่ข้าว คันมาพี่ละเพิ่นม่วน ลิ้นแล้วมาพี่
บ่ได้แอบเลยพี่น้องใหญ่เลย
ใหญ่แล้วบ่สนนำพ่อนำแม่ปานใด พ่อแม่ไปก็เฉยอยู่ ให้ได้ข้าวหาบ่กินหัน
พู้น
กินข้าวมื้อหนึ่งสองสามคำคาบหนึ่ง
บ่ค่อยได้กินข้าว ซื้อข้าวเปียกมาให้กินสดกิน
กินบ่ลูกเปียกบ่ กินเปียกบ่
เพิ่นมักกินได้เส้นข้าวเปียกเส้นเผอหยิบกินเอง
ผู้ เบิ่งไก่
ซื้อมาให้
เบิ่งไก่ไอ้กั้งผู้ล่ะเบิ่งไก่ไอ้กั้งผู้ฮ้องไก่ไอ้กั้งมาดู กุ๊กกุ๊กตัวนั้นสิเป็นไก่ต่อดอกเฮ้ยน้อยๆอันนั้นเนาะ จักไปหากินทางใดไก่กะ บักสีดาก็เบิดแล้วบ่หน่วยสุกนั่น
หมดแล้ว
อ่า
แล้วเวียกแล้วเด้อพี่น้อง ทางพี่น้องกะคลิปนี้กะสิขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์
เอาไป
K3 แหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อน้องมกขอบใจเด้อที่มาให้กำลังใจมกขอบใจหมดสุขุสุคน
ขอบใจหลายๆ ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบาย